พวกเราท่านทั้งหลาย ล้วนแต่เป็นผู้ มีบุญบารมีมาด้วยกันทุกคน กว่าเราจะได้เกิดเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนา ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ง่ายเลย สัตว์นรกเปรตอสุรกายเดรัจฉาน ก็อยากมาเกิดเป็นมนุษย์ แม้เทพบุตรเทพธิดา ชั้นพรหมก็ดีก็อยากมาเกิดในโลกมนุษย์ อบายภูมิก็มีแต่ความทุกข์ สวรรค์ก็มีแต่ความสุข แต่โลกมนุษย์นั้นมีทั้งสุขทั้งทุกข์ มีทั้งเฉยๆให้เราเห็นความไม่เที่ยงเห็นความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเกิดดับ เห็นความทุกข์จนกระทั่งเห็นอนัตตา <coughs> ไม่ใช่เราของเราตัวเราไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาหญิงชาย จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เรารู้ธรรมเห็นธรรมแจ้งธรรมสว่างธรรม ท่ามกลางใจของเรา ธรรมะก็คือธรรมชาติ ธรรมชาติคือความว่างเปล่า ธรรมที่เป็นฝ่ายปรุงแต่งก็มี ธรรมที่เป็นฝ่ายที่ไม่ปรุงแต่งก็มี เรียกว่าธรรมที่เป็น สังขารธรรม และธรรมที่เป็นวิสังขาร ธรรมที่เป็นฝ่ายของสังขาร ก็คือตกในกฎแห่งอนิจจังทุกขังอนัตตา อยู่ภายใต้กฎแห่งอนิจจังทุกขังอนัตตา ส่วนธรรมที่เป็นฝ่ายวิสังขาร คือเป็นธรรมที่ปราศจากความปรุงแต่ง อันนั้นธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมชาติที่ปรุงแต่งกับธรรมชาติที่ปราศจากความปรุงแต่ง อุปมาเหมือนกับฝนตกฟ้าร้องแดดออกลมพัดไหวไปมา ตลอดจนหมู่มนุษย์พุทธบริษัท สรรพสัตว์ทั้งหลายเกิดแก่เจ็บตาย อยู่ในธรรมชาติที่ว่างเปล่า ฉันใดก็ฉะนั้นเปรียบเสมือนอารมณ์ความคิดทั้งหลายที่เกิดดับเกิดดับ ซึ่งเป็นธรรมชาติที่ปรุงแต่งเกิดดับอยู่ในธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งก็คือใจที่ว่างเปล่า ซึ่งเป็นอมตะธาตุหรือธาตุรู้ ทุกสิ่งทุกอย่างทำหน้าที่ตามเหตุตามปัจจัย เกิดเองดับเองเปลี่ยนแปลงเอง แท้ที่จริงแล้วไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาหญิงชาย หรือสมมุติใดๆเลย แต่ที่มีที่เป็นก็เพราะอวิชชาตัณหาอุปทาน <coughs> เพราะวิชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกไว้มัดไว้ อุปทานความยึดมั่นยึดติด เพราะความหลง เพราะยังขาด สติธรรมสมาธิธรรมปัญญาธรรม จึงหลงอุปทานยึดมั่นว่าเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาหญิงชาย สมมุติภาษามายา จึงปิดบังอำพราง จิตของมวลมนุษย์พุทธบริษัท ให้คล้องอยู่ใน วัฏฏะสงสาร ไปตาม เหตุตามปัจจัยของวิบากกรรมของแต่ละรูปนาม แล้วแต่สัตว์โลกจะทำไว้ เพราะว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม กัมมังสเตวิภัชติ กรรมย่อมจำแนกสัตว์โลกให้มีความหยาบละเอียดประณีตแตกต่างกันไป ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัว เป็นมนุษย์สุดดีเพราะมีศีลทั้งหากินถูกธรรมะรามิจฉาไม่เบียดเบียนผู้ใดให้รามีฉันทาร่วมรักสมัครสามัคคี ทั้งเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แด่เพื่อนบ้าน ไม่ก่อการลิษยาว่าเสียดสี มีความสุขสมัครสมานสามัคคีเราเมธีสรรเสริญเจริญพร นางด นารถงดเบียดเบียนฆ่าสัตว์โมขจัดโลภมักรักของเขาพุทธห้ามประพฤติผิดกรรมยั่วเย้าท้าเฝ้าพูดจริงทุกสิ่งไป ยะเลิกดื่มสุราเมรัยนี่แหละคือหัวใจพระเจ้าหาพระองค์ก็คือศีลห้า ศีลห้าย่นย่อลงมาก็ศีลสามกายวาจาใจ ศีลสามกายวาจาใจย่นย่อลงมาศีลหนึ่งคือใจ ระวังใจมีสติรักษาใจ นั่งนอนยืนเดินกินดื่มทำประคิดอยู่ด้วยความเป็นปกติปกติก็คือ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ผิดกามไม่พูดปดไม่เท็จรวมไม่ดื่มสุราเมรัยนั่นแหละมีศีลประจำใจอยู่แล้ว